โอเคครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Five Nights TD ห่างหายกันไปนานเลยกับการลงคลิปนะครับ โอเคครับ เห็นตัวที่สองของเราไหมครับ เราได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของ Titan Crusher Freddy นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ ก็นะครับ เป็นตัว Nightmare นะครับ ที่ Evo มาอีกทีนะครับ แล้วก็ stat ตามนี้นะ ตอนนี้มันอยู่ในส่วนของอ่า Apex แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันเลย โอเคครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวเราแวะเปลี่ยน stat กันเล็กน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลบ A ลบออกนะครับ แล้วก็ลองรีดูนะครับว่า โอเค เราได้เป็นบวกเจ็ดนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นประมาณนี้กันเลยดีกว่า โอเค ไปฮะ โอเคครับ ตอนนี้เรากดเป็น Endless ในคืนที่เจ็ดนะครับ เราก็จะเลือกเป็นโหมดนรกไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไปกันนานๆหน่อยนะครับ ว่ามันจะไปได้ถึงไหนครับ ผมได้เอาตัว Apex มาครบสามตัวเลยนะครับ รอบนี้ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการหาตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงในส่วนของตัวไททันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เงินเราก็พอแล้วนะครับ ตั้งไปเลยนะครับ ค่าเงินนะครับ ตอนวางนะครับ สี่หมื่น นะครับ โอ้โห ดูความเท่ที่ปรับใหม่นี่สิ แต่การโจมตีนะครับ เป็นการหมุนขวานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้โอเคนะครับ ก็ยังเท่เหมือนเดิมครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ โอ้โห damage นะครับ สองแสนหกหมื่น เลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ แล้วเราก็จะอัพไปขั้นที่สองกันเลยนะครับ ด้วยเงิน หกหมื่น นะครับ โอเค damage ขึ้นมาเป็น สามแสน นะครับ อัปเกรดต่อไปนะครับแปดหมื่น โอเค ตอนนี้ max แล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ ใช้เงินในการอัพนะครับ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็ damage นะครับ อยู่ที่ ห้าแสน นะครับ กว่าๆ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ test ไม่มี buff กันบ้างนะครับ ไม่มี buff นะครับ damage อยู่ที่ สามแสน นะครับ โอ้โห ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ตอนไม่ได้ buff นะอันนี้ โอ้โห เพราะงั้นต้องตั้งตัว buff ครับ <laughs> คุ้มสุดต้องตั้งตัว buff ฮะ โอเค ตั้งไปเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะไปได้ถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันฆ่าบอสได้ดีครับ มันมีความสามารถนะครับ ถ้าศัตรูเป็น เป็นพวกตัวใหญ่อะ เข้าใจไหมครับ เป็นพวกตัวใหญ่ๆอะ มันจะตี damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นความสามารถที่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าของใช้นี่เหมือนจะเห็นว่าเป็น ห้าสิบ นะ อันนั้นดีมากๆ อันนั้นดีที่สุดแล้ว โอเค แต่ผมมีแค่นี้ก็จะรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับบอสที่ตัวใหญ่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้บอสออกมาแล้วนะ มาดูเลือดบอสกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดย damage แรงขึ้นตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอ่ะฮะ โทษทีครับ ผมดูไม่ทัน เดี๋ยวเราไปดู wave หลังๆดีกว่านะครับ เพราะว่า wave แรกๆบอสมันยังอ่อนอยู่ ใช่ มันเลยมองไม่ทัน เพราะงั้นไปฮะ โอเคครับ นั่นเห็นไหมครับ ไอตัวเฟดดี้นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ ไอตัวแบบนั้นนะครับ ก็คือเป็นนับเป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็จะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อันนี้ โอเคครับ เรา นั่นแหละ มันมาอีกแล้วครับ ใช่ครับ มันจะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันต่างจากขนาดตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ แล้วบอส หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห มาได้ไกล ไกลมากๆ แต่เราจะปิดสคริปต์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนจะเคลียร์ไม่ทันนะครับ อันนี้ อุ้ยแต่เลือดบอส โอ้โห ลดเร็วมากครับ โอ้โห ลด เหมือนจะลดเร็วมากๆเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะไททันของเราหรือเปล่านะครับ โอเค แต่บอสตายอยู่นะครับ เรียบร้อยสี่สิบนะครับ แต่ก็คงจะมาได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราปล่อย auto ไปเลยนะครับ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ ไปดูนะครับว่าจะได้ถึงสักเท่าไหร่ แต่คงไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรอก โอเคครับ ก็ได้แค่ wave หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตายนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ